หมอขออนุญาตตรวจนะครับ
คุณหมอคะ คุณหมอช่วยฉันได้นะคะ คุณหมอช่วยฉันแอดมิทเถอะนะคะ
หมอ สรุปแฟนผมเป็นไงบ้าง
เออ
ผมถามว่าสรุปแฟนผมเป็นไงบ้าง
เออก็ปกปกปกติดีครับ กลับบ้านได้ครับ
ผมว่าแล้วมันต้องสำออยอย่างนี้นี่เอง ไป กลับบ้านกันเถอะที่รัก ฉันบอกให้ลุกไง
เออเออหมอขอตัวก่อนนะครับ
นี่ บอกให้ลุกไม่ได้ยินเหรอ ฮะหรือว่าต้องให้ใช้กำลัง ไม่ลุกใช่ไหมลุก
โอ๊ยปล่อยนะแชมป์เจ็บ
เจ็บอะไร ก็บอกให้ลุกไม่ลุก
ไม่อยากไปอะแชมป์
ก็หยุดเฉยๆดิ
มันเรื่องของคุณไม่เกี่ยวกับผม อย่าหาว่าผมใจดำเลย ผมไม่อยากยุ่ง เชิญครับ
สวัสดีครับ คุณหมอ
คุณตำรวจมีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณหมอเนี่ย เคยเห็นผู้หญิงในรูปนี้ไหมครับ
เออไม่เคยครับ
คืออย่างนี้นะครับ คุณหมอ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย หายตัวจากบ้านไปสามวันแล้ว ครอบครัวของเขาเนี่ยมาแจ้งความเอาไว้ ผมเลยตามสืบคดีนี้อยู่ เห็นว่ามีผู้ชายเนี่ยทำร้ายร่างกายด้วย
เออแต่ผมไม่รู้จักผู้หญิงคนในรูปนี้เลยนะครับ
คุณหมอครับ สายของผมเนี่ย แจ้งผมมานะครับว่า ผู้หญิงที่อยู่ในรูปนี้เนี่ย ได้นัดหมอที่นี่เอาไว้ พร้อมกับผู้ชายคนหนึ่ง คุณหมอลองนึกดีๆนะครับ ว่าจำได้หรือเปล่า
โธ่คุณตำรวจ วันวันหนึ่งผมรับคนไข้ตั้งเยอะตั้งแยะ ผมจำไม่ได้แล้วครับว่าใครเป็นใคร
ก็ได้ครับ ถ้าคุณหมอยืนยันแบบนั้นเนี่ย ผมก็จะเชื่อนะครับ ยังไงผมขอตัวก่อนแล้วกัน ถ้าผมต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ผมจะมาหานะครับ
เชิญเลยครับคุณตำรวจ ผมต้องรับคนไข้ต่ออีกครับ
คุณแน่ใจนะครับ ว่าไม่เคยเห็นจริง ๆ
แน่ใจสิครับคุณตำรวจ ฮัลโหล ฮะ เป่าอี้ถูกรถชน ได้ได้ได้
คุณหมอครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ลูกผมถูกรถชนครับ
อ่ะถ้างั้นเอางี้ครับ เดี๋ยวผมไปด้วยเผื่อช่วยอะไรได้ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ดีนะไม่เป็นไรมากเนี่ยเรานะ
เป่าอี้ เป็นไงบ้างลูก เกิดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือเมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นเขาขับรถเฉี่ยวผมอะฮะ
ดีนะครับ ที่น้องไม่เป็นไรมาก แต่ว่ายังไงก็ควรพาน้องไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ครับ เออผมฝากลูกไว้สักครู่นะครับ
ได้ครับ
ตำรวจครับ ผู้หญิงคนนี้แหละครับ เป็นคนชนน้องคนนั้น
โอเคครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวรบกวนไปกับผมนะครับ ไปให้ปากคำที่สอนอหน่อย มา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวครับ คุณตำรวจ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ครับ คนที่ชนลูกชายผม คือผู้ชายคนนี้ครับ
นี่คุณหมอ คุณหมอพูดอะไรครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ทำไมคุณถึงทราบว่าเขาเป็นหมอล่ะครับ
เขาต้องรู้สิครับ เพราะเมื่อเช้าเนี่ย เขาเป็นคนพาผู้หญิงคนนี้มาหาผม ผู้หญิงคนนี้คือคนที่คุณตำรวจตามหาอยู่ครับ ผมต้องขอโทษคุณตำรวจนะครับ ก่อนหน้านี้ ผมไม่ได้บอกคุณตำรวจ เพราะผมกลัวว่าถ้าผมไปยุ่งเรื่องของคนอื่นแล้ว ผมจะเดือดร้อนครับ
โอเคครับ คุณผู้หญิงครับ รบกวนถอดแมสด้วยครับ ส่วนคุณอยู่เฉยๆเดี๋ยวก่อนนะครับ เอ้า คุณคือคนที่ผมกำลังตามหาอยู่นี่ครับ นี่แสดงว่าคุณเนี่ยทำร้ายร่างกายเขาใช่ไหมครับ คุณนี่หลายคดีเลยนะ ไป ไปกับผม
ตำรวจผมไม่ได้ทำนะครับ
ไม่ต้องพูดเยอะ ไปกับผมนะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวค่อยคุยกันที่สอนอมา ไป ไปเลยมานี่
เออคุณครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ ผมนิ่งดูดายไม่ได้ช่วยเหลือคุณ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณหมอ ยังไงอ่ะ ฉันก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะคะ ที่ช่วยฉันไว้
ครับ เมื่อเห็นคนอื่นเดือดร้อน หากเราสามารถช่วยเหลือเขาได้ โดยที่เราไม่ลำบากก็ช่วยเหลือเขา เพราะเราไม่มีวันรู้เลย ว่าวันไหนจะถึงคราวที่ตัวเองเดือดร้อนบ้าง